โทษใครก็ไม่ได้ เป็นเวรเป็นกรรม ไอ้คนขับรถมันก็ไม่ดู มันไม่รู้มันจะรีบไปไหน โอ้ หนึ่งชีวิตก็มีคุณค่าเด้อ ไปแล้ว นิ่งแล้ว น่าเอ้ย ไป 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 อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สัพเพ สัตตา มรันติจะ มริงสุจะ มริสเร ตเทวาหัง มริสสามิ นัตถิเม เอถะ สังสโย ไป บัดเวรบัดกรรม บัดทรมานนะเด้อ ไป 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 แพนด้าเอ้ย เกิดเป็นคนนะบักหลาเด้อบัดนี้เด้อ อย่าให้ไผรังแกเด้อ เกิดมาชาติหน้าหารุ่น ให้เป็นคน มาอยู่วัดอยู่วาก็แสดงว่ามีบุญญาวาสนาได้หลายแล้ว มาเกิดเป็นหมาวัด บุญญาวาสนาได้หลายแล้ว ใกล้แล้ว ชาติหน้าหารุ่นนี่ละ ชาติหน้านี่เป็นคนบัดนี้ มาเป็นหมาวัดแล้ว บัดกรรมบัดเวรเด้อล่ะเด้อ ใส่กรรมใส่เวรเข้าไป อโหสิกรรมแก่กันและกัน อย่าจองเวรจองกรรมกันเด้อ ไปสู่สุคติสัมปรายภพเด้อ เกิดมาชาติหน้าหารุ่นให้ได้พบพ้อพระพุทธศาสนา พบพ้อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ได้บรรลุเข้าถึงธรรม เข้าสู่สวรรค์นิพพานพุ้นละ จั่งสิหมดสิ้นจากความทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายนี่คือความทุกข์ ให้พ้นจากวัฏสงสารเด้อล่ะเด้อ ไป ไปแล้วแพนด้า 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 ไปแล้วไปแล้วแพนด้า แพนด้าไปแล้ว ไม่มีอีกแล้วเจ้าแพนด้า ไม่มีอีกแล้ว แพนด้า นี่ แพนด้าไปแล้ว แพนด้าไปแล้ว หนีเอ้ย หนี ลูกไปแล้ว แพนด้าไปแล้วเด้อ แพนด้าไปแล้ว แพนด้าไปแล้ว กำลังหู กำลังเล่นกำลังแล่นกำลังหยอกกำลังหู โอ้ย